มาประชาสัมพันธ์ในส่วนของการรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ จากโรงเรียนบ้าน ปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะครับ ในส่วนของการรับสมัครชั้นอนุบาล 1 ประถมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ เรามาดูในส่วนของการรับสมัครชั้นอนุบาล 1 กันก่อนนะครับ อนุบาล 1 เนี่ย รับเด็กอายุไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะครับ ไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะครับสำหรับชั้นอนุบาล 1 นะครับที่รับสมัครหรือเกิดระหว่าง 17 พฤษภาคม 2563 ถึง 16 พฤษภาคม 2564 นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการรับสมัครนักเรียนใหม่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ จะต้องอยู่ในช่วงของอายุย่างเข้าปีที่ 7 นะครับ หรือ จบชั้นอนุบาล 3 นะครับ สมัครเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้เลยนะครับ หรือเกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2560 จนกระทั่งถึง 31 ธันวาคม 2560 นะครับ ก็คือเอาง่ายๆ ก็คือจะเข้าเรียนป.1 เนี่ยจะต้องเกิดปี 60 อย่างเดียวครับ นะครับ จะต้องเป็นเด็กที่เกิดในปี 60 อย่างเดียวจะเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ในปีการศึกษา 2567 นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ มัธยมศึกษาปีที่ 1 นี้รับเด็กที่จบการศึกษาจากชั้นประถม 6 ครับ นะครับ จบประถม 6 แล้วขึ้นมัธยม 1 นะครับ เอาพูดแบบบ้านๆชาวบ้านนะครับ จบจากประถม 6 แล้วขึ้นมัธยม 1 ครับ นะครับ การไปสมัครเรียนนะครับ สมัครเรียนได้ด้วยตนเองนะครับ ผู้ปกครองพาบุตรหลานของท่านไปร่วมสมัครเรียนได้เลยนะครับ ที่โรงเรียนบ้านปะเหลียนตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะครับ ปีการศึกษา 2567 นะครับหลักฐานที่ใช้ในการสมัครนะครับ หลักฐานที่ใช้ในการสมัครระดับชั้นอนุบาล 1 กับประถม 1 เนี่ยนะครับ จะมีสำเนาสูติบัตรของนักเรียนนะครับ แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนของ นักเรียน ของบิดาของมารดานะครับ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนของบิดาของมารดานะครับ พร้อมทั้งรูปถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 รูปนะครับ ส่วนการรับสมัครของ มัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ หลักฐานที่จะใช้ในการสมัครก็คือสำเนาแสดงผลการเรียนหรือใบปพ.1 ครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของนักเรียน สำเนาบัตรประชาชนของบิดาของมารดานะครับ และก็สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนของบิดาของมารดานะครับ รวมไปถึงรูปถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 รูปนะครับ ที่จะใช้ในการยื่นสมัครเรียนต่อที่โรงเรียนบ้านปะเหลียน อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ สามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ จนกระทั่ง ถึงนู่นเลยครับ ถึงเปิดเทอมนั่นแหละครับนะครับ รับสมัครนะครับ ยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองนะครับ พาบุตรหลานของท่านไปได้เลย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ในวันและเวลาราชการนะครับ ย้ำว่าในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆ หยุดนะครับ วันหยุดตัวแดงตามปฏิทินหยุดนะครับ เขาหยุดรับสมัครนะครับ เพราะฉะนั้นไปได้เฉพาะในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับทาง Facebook นะครับ โรงเรียนบ้านปะเหลียนสปปตรังเขต1นะครับสพปตรังเขต1นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0831768099 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0831768099 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0862671282 นะครับ 0862671282 นะครับ หรือดูรายละเอียดทางด้านล่างของเทปรายการตรงนี้ก็ได้เลยเช่นกันนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างมีเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ให้นะครับ ด้านล่างของเทปรายการนะครับ อันนี้คือมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่นะครับนักเรียนใหม่นะครับ ประจำปีการศึกษา 2567 ที่โรงเรียนบ้านปะเหลียน ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะครับ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้ฟรีนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ฟรีนะครับ การรับสมัครนักเรียนใหม่เนี่ยนะครับ นักเรียนใหม่นักศึกษาใหม่ของแต่ละสถานที่ผมประชาสัมพันธ์ให้ฟรีครับ ไม่คิดเงินนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ฟรีๆเลยครับ ไม่คิดเงินครับ โรงเรียนบ้านปะเหลียนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ไหนเผื่อว่าท่านต้องการจะพาบุตรหลานของท่านไปสมัครเรียนนะครับ อยู่ตรงที่เป็นปะเหลียนในครับ ปะเหลียนในท่านเปิด GPS ท่านเปิดแผนที่ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ และพิมพ์ไปว่าโรงเรียนบ้านปะเหลียนตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ อยู่ปะเหลียนในนะครับ ถามว่าปะเหลียนในไปทางไหนนะครับ คุณผู้ชมตั้งจุดตรงนี้ก็ได้ครับจากทุ่งยาวครับ สามแยกทุ่งยาวสามแยกข้างๆกับ โรงพักทุ่งยาวนะครับ หรือใกล้ๆกับตรงนั้นมันจะเป็น โรงพยาบาลปะเหลียน ถ้าโรงพยาบาลปะเหลียนหรือทุ่งยาวตรงเนี้ยเขาเรียกว่าปะเหลียนนอกครับ ตรงนี้คือปะเหลียนนอกนะครับ โรงพยาบาลปะเหลียนทุ่งยาวตรงเนี้ยสามแยกตรงนั้น คือปะเหลียนนอกนะครับ คุณผู้ชมต้องไปที่ปะเหลียนในนะครับปะเหลียนในเนี่ยคุณผู้ชมต้องเข้าไปทางทุ่งยาวและเข้าไปทางที่เอาง่ายๆ คือเข้าไปทางที่ออกไปถนนสี่เลนขอพระผ้าเอาอันนี้ดีกว่าครับ นั่นคือสายไปปะเหลียนในนะครับ นั่นคือถนนสายไปปะเหลียนในครับจากทุ่งยาวนะครับสามแยกทุ่งยาวแล้วเลี้ยวขวาเข้าไปถ้าคุณผู้ชมจากไปจากสตูลนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปจากสตูลแล้วเจอสามแยกทุ่งยาวแล้วเลี้ยวขวานะครับเพื่อจะเข้าสู่ปะเหลียนในแล้วก็เข้าไปสู่ถนนสี่เลนเพื่อออกไปถนนพับผ้าขอพับผ้า นะครับนั่นคือปะเหลียนในอยู่ทางนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลปะเหลียนตรงนี้คือปะเหลียนนอกครับตรงนี้นะครับ โรงพยาบาลปะเหลียนตรงนั้นเป็นโรงพักของสภ.ทุ่งยาวใช่ไหมครับตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าปะเหลียนนอกครับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าปะเหลียนในอยู่ฝั่งโน้นเลยครับเป็นโรงเรียนบ้านปะเหลียนนะครับ พิมพ์ใน GPS พิมพ์ในแผนที่ในโทรศัพท์มือถือไปก็ได้ครับโรงเรียนบ้านปะเหลียนและดูที่เป็นของตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับและไปตามแผนที่ครับถูกแน่นอนเลยครับนะครับมันเป็นถนน2เลนนะครับตรงนั้นครับเป็นถนน2เลนแล้วก็โรงเรียนเนี่ยจะถ้าไปจากทางฝั่งสตูลเนี่ย อยู่ซ้ายมือครับโรงเรียนอยู่ซ้ายมือนะครับเป็นแหล่งชุมชนเลยครับตรงนั้นนะครับ โรงเรียนบ้านปะเหลียนนะครับ แต่ถ้ามาจากฝั่งทางถนนสี่เลนเขาพับผ้าเนี่ยเมื่อเข้าสู่ถนนสายที่เข้ามาจังหวัดสตูลนะครับ น่ะเพื่อมาออกทางทุ่งยาวนะครับตรงนั้นน่ะ โรงเรียนบ้านปะเหลียนจะอยู่ทางขวามือ นะครับตรงนั้นจะเคยเป็นมันจะมีเคยเป็นศูนย์เด็กเล็กของปะเหลียนอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งดูใกล้ๆกันตรงนั้นแหละครับ แล้วก็มันมีเซเว่นอยู่นะครับตรงนั้นจะมีเซเว่นอยู่นะครับใกล้ๆกับโรงเรียนปะเหลียนนะครับ ตรงนั้นแหละครับคุณผู้ชมหาไม่ยากครับ นะครับตั้งแผนที่ตั้ง GPS ไปในโทรศัพท์มือถือครับ หาเจอเลยครับไปไม่ยากครับ นะครับ ที่โรงเรียนบ้านปะเหลียนตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 รับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ